ก่อนที่จะพูดว่าการละเล่นไทยคืออะไรนั้นก็ต้องย้อนกลับไป ในอดีต นะเกือบพันปีตั้งแต่สมัยสุโขทัยก็ว่าได้นะครับ ก็ในสมัยนั้น ในช่วง หลังจากว่างศึกสงคราม นะครับหรือว่างจากการ ทำนาทำไร่ของคนในสมัยนั้น ก็จะมีเวลาว่างเยอะ ครับการใช้เวลาว่างของคนสมัยนั้นก็คือการ ฝึกซ้อมนะครับให้ร่างกายมีความแข็งแรงเช่นฝึกซ้อมการ ฟันดาบการชกมวยการขี่ม้าขี่ช้างอะไรต่างๆเหล่านั้นซึ่งการ ฝึกซ้อม ของคนสมัยนั้นก็คือเพื่อ เพื่อใช้เตรียม ในการ สู้รบในการสงครามในในที่อาจจะมีขึ้นมาในอนาคต รวมทั้งเพื่อการบันเทิงด้วยเช่นการ ตีไก่กัดปลาการวิ่งการกระโดดอะไรต่างๆเหล่านั้น นะครับแล้วก็มีการพัฒนามาเรื่อยๆ นะครับจนแต่ละยุคแต่ละสมัยก็มีการละเล่น หลากหลายเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆตั้งแต่สุโขทัยอยุธยาจนถึงรัตนโกสินทร์ นะครับเพราะฉะนั้นการละเล่นไทยที่เราพูดถึงเนี่ย มันก็คือ การเล่น การเล่น ของคนในสมัยโบราณนะครับการเล่น เนื่องจากเพื่อความสนุกสนานแล้วก็ยังเพื่อเตรียมความพร้อมร่างกายให้พร้อมสำหรับการ สู้รบหรือการต่อสู้ในอดีตนะครับ จนปัจจุบัน มาระยะหลังๆ ปัจจุบันนี้ก็มีการละเล่นที่เน้น เพื่อความบันเทิงความสนุกสนาน เป็นส่วนใหญ่นะครับการละเล่นไทยก็ยัง มีรูปแบบที่มีความยืดหยุ่น ครับสามารถผู้เล่นสามารถที่จะปรับเปลี่ยน รูปแบบหรือกติกาอะไรต่างๆได้ นะครับเพราะฉะนั้น การละเล่นไทยจึง นับว่า เป็นมรดกจะเรียกว่าเป็นมรดกทางวัฒนธรรมของไทยก็ว่าได้ นะครับ เป็นมรดกเป็นสิ่งที่สืบทอดกันมาตั้งแต่ในอดีต แปดร้อย เก้าร้อย ปีที่ผ่านมานะครับ ทีนี้ ในอดีตเริ่มด้วยการ ทำการละเล่นไทยเล่นการละเล่นไทยเพื่อ ทั้งความบันเทิงแล้วก็เพื่อประโยชน์ในเรื่องการศึกสงคราม นะครับ ปัจจุบันนี้ คน ทั่วไป นะครับคนทั่วไปเนี่ยเขามักจะมองว่าการละเล่นไทยที่เราจัดขึ้นมาเนี่ยเพื่อ อนุรักษ์วัฒนธรรมหรือมรดกทางวัฒนธรรมเท่านั้น แต่แท้จริงแล้ว การละเล่นไทยนั้น ถ้าวิเคราะห์พิจารณาให้ดีๆจะพบว่า มีส่วนสำคัญในการที่จะส่งเสริม พัฒนาการ ให้กับผู้เล่นโดยเฉพาะเด็กๆเป็นอย่างมากครับ เนื่องจาก ย้อนย้อนกลับนะครับว่าไปที่ตัวเด็กก่อนละกันนะเด็กในปัจจุบันนี้ เด็กในปัจจุบันนี้ จะพบว่า เป็นยุค เทคโนโลยี ยุค ที่มีเครื่องมือสื่อสารที่ทันสมัย นะเราจะ ถูก ผู้คนบ่นกันบ่อยๆนะพ่อแม่ผู้ปกครองบ่นกันว่า ลูกๆเอาแต่นั่งอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์หรือหน้าจอโน้ตบุ๊กหรือ หน้าจอ สมาร์ทโฟนโทรศัพท์มือถือ นะเพื่อเล่นเกมเพื่อ ดู อะไรต่างๆนะครับ ก็เป็นการ ทำให้คนเด็กในสมัยนี้เนี่ย นั่ง นั่งอยู่กับที่นอนอยู่กับที่นะครับเคลื่อนไหวน้อยมาก แล้วก็ส่งผลเสีย ในแง่ในเรื่องของสุขภาพ ความแข็งแรงของร่างกาย นะครับบางคนก็ มีโรคอ้วนตามมานะครับบางคนก็ไม่แข็งแรง อะไรต่างๆมากมายนะเป็นปัญหาต่อสุขภาพอย่างมาก รวมทั้งเด็กในสมัยนี้ก็จะถูกบ่นว่า ขาดทักษะทางสังคม ไม่ ไม่ ไม่มีความสามารถที่เพียงพอในการที่จะ มีปฏิสัมพันธ์กับผู้คนมากนักนะเนื่องจากว่าใช้การเล่นที่เป็นส่วนตัว จากสมาร์ทโฟนเป็นส่วนใหญ่ นะครับ จึง มีนักวิชาการหลายท่านนะรวม ทั้งมหาวิทยาลัยหลายๆแห่ง ครับได้ทำการศึกษาวิจัย เกี่ยวกับ คุณค่าและประโยชน์ของการละเล่นไทย ครับก็ พบว่าการละเล่นไทยนั้น มีความ มี มีอะไรมีความสามารถในการที่จะ ส่งเสริมพัฒนาการของเด็กไทยมากกว่า ครับมันไม่ใช่แค่เป็นแค่การอนุรักษ์วัฒนธรรมเท่านั้นแต่มันมีสิ่งดีๆที่แฝงเร้นอยู่ในการละเล่นไทยมากนะครับ ประการแรกก็คือ การละเล่นไทยส่งเสริมพัฒนาการทางร่างกาย อันนี้ อันนี้แน่นอนครับว่าเนื่องจากการละเล่นไทยนั้น เป็นการเล่นที่ใช้การเคลื่อนไหวร่างร่างกายเป็นหลัก ครับการเคลื่อนไหวร่างกายนั้นก็ต้องใช้พื้นที่ ครับใช้สนาม ใช้พื้นที่อาจจะพื้นที่แคบๆก็ได้หรือบางเล็กการละเล่นก็ใช้เป็นพื้นที่กว้างๆเพราะฉะนั้นเด็กจะมีโอกาสได้เคลื่อนไหวร่างกาย นะครับพัฒนาการกล้ามเนื้อ ประสาทสัมผัสทั้งหลายแหล่ก็จะได้รับการส่งเสริมในส่วนนี้ นะครับพัฒนาการด้านที่สองก็คือพัฒนาการทางด้านสังคม อันนี้ผมที่พูดไปแล้วก็คือ การที่เด็กได้มา เล่นร่วมกันนะครับแทนที่จะ เล่นกับตัวเองอยู่หน้าจอมือถือ นะครับก็มามีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆคนอื่นๆเพื่อนบ้านด้วยหรือเพื่อนที่โรงเรียน นะครับนอกจากจะได้เคลื่อนไหวร่างกายแล้วก็ยังได้ฝึกทักษะในเรื่องการสื่อสาร ในเรื่องของการ มีความสัมพันธ์ปฏิสัมพันธ์กับ กับเพื่อนด้วยกันนะครับทั้งรุ่นพี่รุ่นน้องครับ อันนี้พัฒนาการด้านสังคมก็จะ เกิดขึ้นอย่างชัดเจน พัฒนาการด้านที่สามก็คือพัฒนาการด้านอารมณ์ครับ การการละเล่นเนี่ย มันจะมี การละเล่นไทยจะเป็นการละเล่นที่ ไม่ได้เน้นกติกาแบบจริงจังแน่นอนมีความยืดหยุ่น ครับมีความยืดหยุ่นในเรื่องการเล่น แล้วก็มี มีการประกอบมีการบทร้องก็มีนะครับการใช้จินตนาการ การใช้จินตนาการมีการแสดงบทบาทสมมุติกิจกรรมที่หลากหลายแบบนี้นะครับมันจะทำให้ เด็กได้ ได้ ได้ ได้มีส่วนร่วมนะครับได้มีส่วนร่วมทางด้านอารมณ์ทำให้มีความเพลิดเพลินสนุกสนาน มีการให้อภัยมีการแข่งขันมีการ มีการแพ้บ้างชนะบ้าง นะครับต่างๆเหล่านี้ก็จะทำให้เด็กได้ มีความภาคภูมิใจ นะครับแล้วก็ได้เรียนรู้ที่จะบริหารอารมณ์ของตัวเองนะครับ ว่าในขณะที่ ตัวเองไม่สามารถทำอะไรได้ไม่สามารถที่จะ ต่อสู้กับคู่แข่งได้ก็จะฝึกให้มีการยอมรับ นะครับมีการยอมรับ แล้วก็ ปรับอารมณ์ค่อยๆปรับอารมณ์ไปเรื่อยๆนะจากการประสบการณ์ที่เคยไป ฝึกการละเล่นกับเด็กเนี่ยนะครับพบว่าตอนแรกเด็กบางคนจะ เป็นคนที่เจ้าอารมณ์หงุดหงิด นะครับ ต่อมา พอฝึกการละเล่นไปเรื่อยๆจะพบว่าเด็กเหล่านั้นสามารถที่จะเรียนรู้ บริหารอารมณ์ของตัวเองได้นะครับ เรียนรู้ว่าตัวเองรู้สึกอย่างไรนะครับรู้บริหารความรู้สึกความรู้สึกเสียใจที่แพ้ ดีใจเมื่อชนะบริหารอารมณ์อย่างไรนะครับก็จะเกิดการเรียนรู้ในขณะเล่นนั่นเองนะครับ พัฒนาการด้านที่สี่ที่จะ มีผลต่อต่อเด็กอย่างโดยตรงก็คือพัฒนาการด้านสติปัญญา นะครับการละเล่นมันจะ มีรูปแบบมีกติกาที่ไม่ซับซ้อนเด็กๆเล็กๆก็สามารถเล่นได้เพราะฉะนั้นเด็กจะได้ฝึกการจำ ฝึกความคิดฝึกความคิดสร้างสรรค์ ต่างๆว่าจะออก จะจะแก้ปัญหาอย่างไรฝึกการแก้ปัญหาฝึกการตัดสินใจในขณะเล่น อันนี้ก็จะเป็นฝึกด้านสติปัญญา นะครับ เนื่องจาก ในช่วง หลังเปลี่ยนแปลงการปกครองมานี้นะครับปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า หลังจากนั้นมาประเทศไทยก็มีการปฏิรูปการศึกษา มีการนำเอา เทคนิควิชาการจากตะวันตกเข้ามานะครับวิชาพละศึกษาก็เป็นวิชาหนึ่งที่ นำความรู้จากตะวันตกมีการกีฬาการแข่งขันการเล่น ที่เป็นของตะวันตกเช่นฟุตบอลวอลเลย์บอล บาสเกตบอลอะไรต่างๆเหล่านี้ที่ลงใช้ด้วยบอลบอล นะครับนะหรือแม้กระทั่งอื่นๆก็ตาม ก็จะเน้นการแข่งขันเป็นหลัก รูปแบบการกีฬาก็จะมีกติกาที่แน่นอนชัดเจน นะครับ เป็นระดับโลกเป็นสากล นะครับในขณะที่การละเล่นไทยก็ถูกลืมเลือนไปเรื่อยๆนะครับครูที่สอนใน ในโรงเรียนก็ไปเน้นในเรื่องของกีฬาสากลมาก นะครับหลังจาก หลังจากปี สองพันสี่ร้อย เจ็ดสิบห้า เป็นต้นมานี่ก็ การการละเล่นไทยก็ค่อยๆลืมเลือนไปเรื่อยๆจนมาเมื่อสิบปีให้หลังนี่เองนะครับ ก็เริ่มมีนักวิชาการสนใจศึกษาวิจัยเกี่ยวกับประโยชน์และคุณค่าของการละเล่นไทย ก็เริ่มเริ่ม มีการจัดฝึกอบรมฟื้นฟูความรู้ ต่างๆ นะครับวิจัย รูปแบบต่างๆมากขึ้น การละเล่นไทยก็เริ่มได้รับความนิยมมากขึ้นนะครับ แม้ว่า ปัจจุบันนี้สถานการณ์จะยังไม่ดีนักนะครับครูส่วนใหญ่ ครูส่วนใหญ่ในโรงเรียนหรือครูที่สอนวิชาพละศึกษาหรือสอนเกี่ยวกับกิจกรรม ต่างๆเนี่ยก็ ก็ยังยังติดยึดอยู่กับกีฬาสากลที่ หลักสูตร มอบหมายว่าจะต้องสอนนะครับ เพราะฉะนั้นการละเล่นไทยก็เลยยังเป็นเพียงแค่ กิจกรรมเล็กๆที่สอดแทรกมาใน มาในวิชาพละบ้างนะครับหรือในกิจกรรมวันอื่นๆบ้างนะครับเช่นวันเด็กกีฬาสี งานปีใหม่อะไรต่างๆเหล่านี้มีการแทรกอยู่บ้างครับแต่ไม่มาก นะครับ แต่ก็ดีกว่าดีกว่าเมื่อ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีที่ผ่านมานั้นนะครับ ปัจจุบันนี้ นะครับเมื่อเมื่อประมาณสักยี่สิบปีที่แล้วเนี่ย ไม่ใช่ยี่สิบปีสิบกว่าปีที่แล้วนะครับ ผมเคยมีการวิจัยไปสอบถาม ครูตามโรงเรียนต่างๆนะครับเราพบว่า ถ้าเป็นครูรุ่น เบบี้บูมนะครูรุ่นเบบี้บูมเนี่ย ก็จะมีความรู้มีความเข้าใจเกี่ยวกับการละเล่นไทย อย่างมากบอกชื่อได้นะครับว่าการละเล่นไทยมีอะไรบ้างนะครับ เช่น มอญซ่อนผ้างูกินหาง ลีลีข้าวสารอะไรก็บอกได้ประมาณสัก ห้าสิบถึงห้าถึงสิบชนิดของการละเล่นไทย นะพอมาครูรุ่น X นี่ก็พอจะบอกได้ประมาณสักห้าชื่อกิจกรรม พอมาครูรุ่น Y ปรากฏว่า โดยเฉพาะครูรุ่น Generation Y ที่ เป็นครูรุ่นใหม่ ที่มาจากสังคมเมืองนะครับแทบจะไม่รู้จักการละเล่นไทยหรือบอก บอกชื่อไม่ได้เลยว่าการเล่นไทยมีอะไรบ้าง แต่ถ้าครูที่ แม้จะเป็น Generation Y แต่มาจากพื้นที่ชนบทก็ยังพอจะบอกได้บ้างว่า ว่าการเล่นไทยมีอะไรบ้างเพราะเคยเล่นมาก่อน นะครับ แต่ณปัจจุบันนี้ ก็คิดว่า จากการอบรมเผยแพร่อะไรต่างๆที่มีมากขึ้น ครูที่อยู่ในเขตเมืองก็น่าจะมีความรู้มากขึ้นแต่ยังไม่มากนะครับผมคิดว่ามีประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ของครูเท่านั้นที่ ที่มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องการละเล่นไทยเป็นอย่างดีครับ แห่งชาติเพื่อการพัฒนาเด็กและครอบครัว ถือว่าเป็นเสาหลักนะครับของการ ที่จะกระตุ้นส่งเสริมพัฒนาการของเด็ก นะครับ เผยแพร่องค์ความรู้ให้กว้างขวาง นะครับถ้าสถาบันแห่งชาติเพื่อการพัฒนาเด็ก หยิบประเด็นของการละเล่นไทย ไป ไปสู่สาธารณะไปสู่โรงเรียนไปสู่ชุมชน ได้ ให้มากขึ้นกว่านี้ก็ก็จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะครับจะทำให้การละเล่นไทย กลับฟื้น คืนมาได้ นะครับเชื่อว่าอย่างนั้น นะครับรูปแบบของ ของมหิดลหรือสถาบันแห่งชาติเพื่อการพัฒนาเด็กและครอบครัว ก็อย่างที่ทำอยู่ตอนนี้ก็คือการ ให้จัดให้ศูนย์พัฒนาเด็กปฐมวัย ได้ได้เอาได้นำกิจกรรมการละเล่นไทยมา มาใช้กับเด็กที่ศูนย์ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วนะครับ แล้วก็จะได้เป็นต้นแบบ เป็น เป็นแนวทาง ให้กับ สถานศึกษาอื่นๆได้นำไปใช้ต่อไป นะครับอีกประการหนึ่งนอกจากสถาบันจะเป็นผู้ ดำเนินการจัดกระทำให้มีความ รู้ความชำนาญในเรื่องการละเล่นไทยแล้ว ก็คือเรื่องของการวิจัย นะครับซึ่งซึ่งก็มีทำมาส่วนหนึ่งแล้วเช่นกัน นะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องการจัดอบรมนะครับจัดอบรมความรู้ให้กับ ครูให้กับสถานศึกษาให้กับผู้ปกครอง ได้มีความรู้ความเข้าใจ ในเรื่องการละเล่นไทยซึ่งก็เคยจัดมาบ้างแล้วนะครับ แต่ถ้าจะให้ดีก็คือจัดต่อเนื่องไป นะครับแล้วก็ รณรงค์ส่งเสริม มีการ มีการรณรงค์ส่งเสริมให้ สถานศึกษา หรือชุมชนเนี่ยนำ กิจกรรมการเล่นไทยไป ไปจัด ในในงานสำคัญสำคัญต่างๆเช่น ถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็ส่งเสริมในในลักษณะของวันเช่นวันสงกรานต์ นะครับที่จัดขึ้นในชุมชนให้ผู้สูงอายุเข้าไป จัดการละเล่นไทยขึ้นมาเพื่อให้เด็กอนุเยาวชนรุ่นหลังได้ ได้เห็น แบบแผนหรือแนวทางนะครับเราจะได้นำไปใช้ไปเล่นได้นะครับอีกอันหนึ่งก็คือโรงเรียนส่งเสริมให้โรงเรียนนั้น นำการละเล่นไทยไป ใช้กิจกรรมในกีฬาสีสอดแทรกเข้าไปใน นอกจากจะเป็นกีฬาสากลแล้ว ก็อาจจะจัดการละเล่นไทยเป็นส่วนหนึ่งของการแข่งขันอันนั้นด้วยนะครับในงานกีฬาสีของโรงเรียนด้วย นะครับแล้วก็งานวันเด็กซึ่ง แทนที่จะ รูปแบบกิจกรรมจะเป็นการร้องเล่นเต้นรำอะไรแบบทั่วๆไป ก็อาจจะมีการ จัดการแข่งขัน รณรงค์ให้มีการแข่งขันการละเล่นไทย นะครับเป็นการให้รางวัลกับเด็ก อย่างนี้ก็สามารถที่จะทำได้เช่นเดียวกัน นะครับหรือแม้กระทั่งงานปีใหม่ ที่จัดขึ้นตามสถานศึกษาตาม ที่ต่างๆก็นำกิจกรรมนี้ไปเพื่อสร้างความสามัคคีก็เป็นไปได้ครับ ครับในวันเด็ก แห่งชาติปีนี้ก็ ก็อยากจะ อยากจะเห็น ผู้ปกครองอยากจะเห็นคุณครู ได้ ได้ได้นำการละเล่นไทยนะครับ ไป ไปให้เด็กได้เล่นนะครับเพื่อที่เป็นการสร้างความประทับใจในครั้งแรกของการเล่นนะครับสำหรับเด็กบางคนที่ไม่เคยเล่น นะครับแล้วก็ นอกจากจะเป็นการ อนุรักษ์ส่งเสริมวัฒนธรรมไทยแล้ว ก็ ยังจะ เป็นการจุดประกายให้กับคุณครูให้กับผู้ปกครองได้เกิด ความคิดได้เกิด แนวทางว่าถ้าเอาไปใช้จัดในห้องเรียนนั้น จะได้หรือไม่อย่างไร นะครับก็อยากให้มีแต่ละวันเด็ก นะครับทั้งในปีนี้และปีหน้า ได้มีการนำกิจกรรมการเล่นไทยไป ไปสาธิตก่อนก็ได้นะครับนะ หลังจากนั้นก็ค่อยๆเผยแพร่เข้าไปในห้องเรียน นะครับในวิชาพละศึกษา แล้วก็วิชาลูกเสือวิชาอะไรต่างๆเหล่านั้นให้มากขึ้นครับ ก็คิดว่าการละเล่นไทยก็น่าจะฟื้นคืนมาแล้วก็ สร้าง คุณประโยชน์ก็คือการส่งเสริมพัฒนาการของเด็กในด้านต่างๆให้ดียิ่งขึ้นต่อไปครับ